นั่งไหนอะ เออลืมบอกมานี่มานี่ เดี๋ยวค่อยเอาโลโก้ขึ้นก็ได้ โลโก้น้ำที่บีกะหน้าพี่เปานะครับ ถ้านึกถึงคอมนะครับ ให้นึกถึง
กีบิด อ้าว
ถ้านึกถึงคอมให้นึกถึง i have นะครับร้านพี่เปานะครับ สมมติคอมราคา 20,000 เหลืออยู่ 12,000 ลด
บอกว่า
8,000
บอกมาใคร
มาจากพี่ตะนะครับ หรือว่ามารีนะครับ จากช่องนี้ไปบอกเลยครับ ไม่ลดให้เดี๋ยวกูไปเดี่ยวกับพี่กูเองสาขาโคราชครับ
ราคาไงก็ได้ใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆ search เลยครับ
แล้วถ้าสมมติไปซื้อคอมแล้วคอแห้งกินอะไร
กินน้ำจีบิดไงพี่ก็ยังบอกอยู่
แต่อีกนานนะพี่
ขอแจกฟรีได้ปะ
โอ้ยในร้านพี่เปามีแจกฟรีแต่สำหรับคนไปซื้อนะ แต่ใครไปหยิบฟรีนี่ก็น่าจะโดนไอ้เหี้ยเนี่ย
เล่น Minecraft ไปอะ
นั่นแหละ ถามดิคนดูมึงดูมึงชอบไหมเนี่ย ชอบหรือไม่ชอบ ใจเย็นดิ
โอเคเพื่อนลืมไป
เอา
อันนี้คือ Minecraft อะไรอ่ะ
เฮ้ยหนีดิบาทหลวง โอ้มึงชอบดูเกมอย่างนี้กันเหรอวะ กูเหลือจะเชื่อ
ไอ้เหี้ยเรานี่แปลกนะไม่เคยเล่น Minecraft ไอ้เหี้ยโคตรแปลกอ่ะ
อุ้ยของพี่เยอะจัดเลยนะเนี่ยตอนนี้เนี่ย พี่สร้างหีบเก็บของไว้ดิ
เราแม่งแปลกจัดอ่ะ
ไม่เอาไปปล้นไปทีเดียวก่อนอู้
เอา
ผมอยากรู้ทำไมมันทำออกมาได้ขนาดนี้วะ ขอดูก่อนดิ ทำไมมันทำออกมาเป็นอย่างนี้อ่ะ
อ่ะออกหมดแล้วนะครับสะอาดไม่มีรอยขุมขนเลย ต่อไปก็จะทำการเจาะก่อนนะครับผม
จอดเพื่ออะไรครับ
เจาะหนังมันไง
เหี้ยคนดู2 ล้านอ่ะ อ๋อมันเอามีดเจาะด้วยนี่หว่าไอ้เหี้ย
พอแล้วครับพอแล้วครับอีกสักหน่อยมือผมจะคิดตาย
เลือดออกพี่
มีผมอ่อยให้นะครับ
เลือดพี่มารีออกอ่ะ
อะไรน้อง นิ้วคิด
ตายไวๆแล้วพี่
โอเคครับ อันนี้ผมก็เจาะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลายแผลเลยนะเห็นไหม
มันถึกเนาะไอหมูตัวนี้
ธรรมดา ผมก็จะทำการใส่น้ำส้มสายชู เพื่อแบบว่า เดี๋ยวกูเอาแม่งตรงนี้ยังได้เลยเนี่ย
น้ำส้ม
ดูอีกฝั่ง
อ่ะก็ต้ม
เดี๋ยวทอดอะไร โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมได้ไปเจาะ
<laughs> ดูหนังหมูดิ <laughs> ไม่ มึงดูสภาพหนังหมูสิสัตว์ มึงดูสภาพดิเหี้ย
แบบดูดิเนื้อเปลือก
แม่งสยองอะไอ้เหี้ยโคตรโคตรสยองอะ มึงดูสภาพเนื้อหมูดิเหี้ยสยองชิบหายอะ
คุณหมดเลยอ่ะ
หลายแผลอะ
มาดูนะผมจะใส่แบบอลังเอ๊ะเอาแบบเอฟเฟกต์อลังการนะเอฟเฟกต์อลังการ
ไอ้เหี้ย แม่งทะลุ แม่งทะลุมาถึงอีกฝั่งหนึ่งไง มึงดูดิ ไอ้เหี้ยแม่งจอดทะลุไป
เอฟเฟกต์อลังการนะเอฟเฟกต์อลังการใส่แบบเอฟเฟกต์อลังการนะหนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
โอ้โหเหี้ย
ใส่แบบเอฟเฟกต์อลังการยังเมื่อกี้เนี่ยใส่เลยนะโอ้โหดูดิโคตรเดือดตรงนี้แหละที่ต้องการโอเคเดี๋ยวรอแม่งเดือดแบบ
โอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สุกแบบเหลืองๆ
ใส่เอฟเฟกต์อลังการก่อนเอฟเฟกต์อลังการ
ดูเค้กเนี่ยมันบอกมันจะเยี่ยวใส่นี่เอฟเฟกต์อลังการโอเคทุกคนเดี๋ยวรอแม่งเสร็จก่อน
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่หมูกรอบอะ
โอเคครับผมก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดูข้างหน้านะครับแต่ว่ามันอาจจะแบบมีสีดำหน่อยนะมันไม่รู้ว่าทำไมเป็นสีเนี้ยผมก็ไม่รู้นะแต่ตอนนี้แม่งกรอบด้วยอ่ะเดี๋ยวขอให้ดู
ควยมันไม่ใช่หมูกรอบอะ แม่งไม่ใช่
โคตรกรอบอ่ะกรอบจริงเนี่ยฟังอ่ะ ข้างหลังก็น่าจะเป็นประมาณนี้
ควยมันไม่ใช่หมูกรอบอะไอ้เหี้ยเนี่ย
นี่
เมื่อกี้เศษหนังมันตกพื้นผมนึกว่าหินนะ
โอ้โหอันนี้มันกรอบจริงน้องอันนี้น้ำจิ้มนะครับซีอิ๊วดำหวานซอสพริกซอสมะเขือเทศผมจะขอลองชิมก่อนนะแล้วก็ให้พวกไอ้หลุยบูแล้วก็ไอ้แหนมแล้วน้องชายผมลองทุกคนเลยผมจะขอลองชิ้นตรงนี้ก่อนเลย
ทำไมไม่เอาหนังก็
เดี๋ยวเพิ่งหนังค่อยปิดท้ายไง
อ๋อ
อันนี้เป็นเนื้อก่อนนะอันนี้ส่วนนี้เป็นมันเยิ้มๆเลยกินแบบผู้ดีเบสิกก่อนคำแรกกับน้ำจิ้มนี่ก่อนซอสมะเขือเทศ โคตรอร่อยใช่ได้อยู่
ความเหนียวให้เท่าไหร่พี่
เหนียวไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่
อ๋อ
ดูนะครับ1 2 1 2
อุ้ย
นี่กูออกแรงตั้งเยอะไม่ออกต้องให้กูทีเดียวตอนหน้าคนดูกูไม่อยากนักเลงนี่ครับชิ้นใหญ่ๆ
ใช่เหรอของคิงเหรอ คิงเหรอต้องเขียนคิง คิงเหรอนึงนะ อันไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวเห็นแป๊บๆอ๋อเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคนท่าชาวพีบีชาวไวแบงค์แดงหน่อยสิ
จะจัดละ
มันคือผม
แล้วมั่วจัดเลยสูตรไม่เคยทำด้วย
เฮ้ยโอ้โหไม่เกิด
เฮ้ย
โอ้โหทันสมัยจัดอะไอ้เหี้ยของคิงอะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้มไว้ประมาณ 10นาทีนะครับเดี๋ยวหลังจาก 10 นาทีเนี่ยเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน
ทันสมัยสัสๆอะไอ้เหี้ย แตกต่างชิบหายอะ
ครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผ่านไปประมาณ8นาทีนะผมจะต้มแค่8นาทีนะอันนี้สูตรผมนะสูตรแบบสมัยก่อนที่กู
สูตรแบบว่าสูตรแบบนี้แม่งไม่กรอบไม่อะไรเลยคอยดูเคี้ยวแบบ2 วันอะเคี้ยว2 day สูตร2
ไม่รู้ไหมว่าสูตรนี้กูมาจากไหน
ไอ้เหี้ยอย่างต่างอะ
เอามาจากไหน
เนปาลตอนนี้กูไม่เคยไปเที่ยว
ไว้ก่อนเลยครับเนปาลไว้ก่อน
โอเค อ่ะโอเค8นาทีนะทุกคนเดี๋ยวผมปิดละโอเค น่ากินจัดเลยนะเบียงเนาะ
โอ้โหเหนียวจัดเลยน่ากินจัดเลย
เฮ้ยอะไรอะลัง
อยากกินกะเพราหมูกรอบ
นี่เอาง่ายถ้าหมูไม่กรอบกดปุ่ม
อีพอร์ต
แต่ไม่ต้องกดนะ
วิธีทำก็ไม่เหมือนกันแล้วอะ
อ้าวโอ้ยดูหนังดูหนัง โอ้ยดู
ไม่มีความสุขแม้แต่นิดเดียว
อะไรมันก็ใจเย็นดี ตอนแรกมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ
มันไม่เห็นมันฟูเลยไม่เห็นมันกรอบเลย
ร้อนจับร้อนปะ
ร้อน
เดี๋ยวเราต่อไปเนี่ยมาดูวิธ การบั้งเนี่ยเดี๋ยวให้หลังคนทำเพราะว่าหลังน่าจะเชี่ยวชาญในการใช้มีดมากที่สุด
ใช่ บ้างอะไรวะ
บั้งนี่ไงบั้งแบบเป็นบั้งอ่ะ
อ่ะพี่ลองบ้างให้ผมดูก่อนรอบหนึ่งดิผมไม่เคยบ้างเลย
ยำอะยำเนื้อ
เดียว
ดู
บ้าง
อ่ะมันก็บั้งไง
ต้องบ้างไง
ไอ้เหี้ย
มันต้องแบบอย่ากดลึกอย่าเอาลึกอย่าเอาลึก
โอ้ดูดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่าง
อ่ะอันนี้พอเราบั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาไว้ตรงนี้
อย่างเฟี้ยวอ่ะ
ไปพักไว้ใช่ไหมพี่
พักไว้เราก็จะทาเกลือนิดหน่อย
เนี่ยคือการทำที่ถูกวิธี
นี่เป็นเกลืออะไรก็ได้ครับ
พอแล้วพอแล้ว
แต่สูตรใครสูตรมันอ่ะเนาะ
พอแล้ว
เราต้องตบนะต้องตบนะต้องตบด้วย
ไอ้เหี้ย
พอแล้วพอแล้ว
สูตรตอนไปคงอีกสูตรหนึ่งอ่ะ
เอานี่มาตบหน่อยเร็วต้องตบด้วยนะอันนี้ไม่ได้นะต้องตบด้วยตบ
ได้
เอาตบดีๆตบดีๆเอาตบ
ต้องใส่ซอกเลยพี่มันต้องใส่ตามซอกด้วยเออ
เฮ้ยเรา
ใช่
ได้แล้วแหละได้แล้วแหละ และหลังจากนั้นนะครับคุณดูเราก็จะพลิกเอานี่มา
อ่ะ
น้ำส้มสายชูไม่ใช่ปลาทูไอ้เหี้ย
อ๋อโอเค
มาใกล้ๆเลยเดี๋ยวหลังสิไอ้เปียกไม่ทำอะไรเลยเนาะ
เอาขนาดไหนเอาเยอะไหม
เอาเท
แล้วแต่
เอาลูกไฟเลยไหมโอเค
ครึ่งขวดครึ่งขวด ใส่เยอะ
ไม่เทข้างหลังเอ้ย
ถูกต้องถูกต้อง
เฮ้ยผมถามด้วยดิทำไมหมูกรอบต้องทานน้ำส้มสายชูวะเพราะอะไรอ่ะเพราะมันกัดหนังหมูเหรอ
งามหรือเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเค็มนะ
โอเคเอาไงเอาอีกไหม
เอาใส่ต้องใส่ต้องใส่
แต่กินเริ่มฟุ้งแล้วนะฮัลโหลปีเตอร์
ไม่จริงๆมันต้องเป็นแบบนี้อันนี้มันไม่ได้
ใส่อีกใส่อีก
มันใหญ่ไป
ใส่อีกใส่มา
ใส่เลยใส่มันท่วมอ่ะพอพอ
มึงใส่หาพ่อมึงเหรอ
ใส่แม่งเงินจากพันใส่ให้แม่งท่วมอ่ะ
หัวมืดอ่ะ
เฮ้ยได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ได้ได้พี่อย่าไปตรงกลางพี่อย่าไปตรงกลาง ใช่
อันนี้เราจะแช่ไว้ประมาณกี่นาทีหลังรู้ไหม
อ๋อให้หนังตึงเหรอ
ประมาณ5 วันนะครับผมก็คือจะแช่ไว้แล้วก็ตั้งกล้องไว้
ถ้ามันเน่าแล้ว
โอเคก็เดี๋ยวเราจะแช่ไว้ประมาณ5นาทีนะครับก็ดูแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปลงทอดพอทอดเสร็จเนี่ยผมก็ต้องเอาขึ้นมาพักแป๊บหนึ่งเพื่อให้มันเซ็ตตัวแล้วเราก็จะเอาไปแช่ช่องฟรีซพอแช่ช่องฟรีซเสร็จปุ๊บเราจะมาทอดอีกรอบหนึ่ง
เชี่ย
มันจะกรอบ
อ่า
กรอบแบบอร่อยเลยแหละ
เฮีย
อ่า
ประมาณนี้ครับทุกคนดู
ทำไงบ้างนะ
มึงไม่ฟังเลย โอเคเดี๋ยวเราเจอกันอีก5นาทีนะครับทุกคน
อ๋อน้ำส้มสายชูตัวคือตัวทำให้กรอบเหรอ
โอเคนะครับทุกคนหลังจากผ่านไป5นาทีนะครับเราตั้งน้ำมันให้มันไฟร้อนๆนะครับมาดู
ดูนะครับผมไข่ช่องน้ำฟู
เชี่ย
vs ตัวนี้นะครับ
เฮ้ยพี่คิงผมกลัวจริงนะนี่
แบบ
ชิบหาย คือเราต้องลงไปประมาณนี้เห็นไหมคนดูเห็นปะ
ใช่
เห็นปะ
เชี่ย
วันนี้ เราต้องอาบน้ำมันนิดนึง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอน้ำมันเดือดอีกแป๊บนึง
ใช่
พิถีพิถันจัดอะ
น้ำมันเดือดนี่ครับผม หมูกรอบ
อันนี้ยังเราอ่านเกมพลาดไปนิดนึงน้ำมันมันยังไม่เดือด เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วมาดูเริ่มแล้วมาดูเริ่มแล้วดู
เริ่มมีทรงละ
เราทอดแป๊บเดียวพอนะ ดู
ของไอตะล่าสุดเนี่ยไอ้เหี้ยอย่างกับสงครามอะโป้งปังโป้งปังโป้งปังแต่หน้าแดกขึ้นเยอะนะ
มาดูนี่มาดูนี่
ผมว่าเดี๋ยวก็เริ่มสมบูรณ์แล้ว
ใกล้ได้แล้วโอเคนะครับทุกคนตอนนี้หมูเราก็ประมาณนี้นะครับกว่าจะมาถึงขนาดนี้เนี่ยคือดูสภาพน้ำมันโอ้โหแบบสุดๆวุ่นวายเลยแหละ
วุ่นวายอ่ะ
โอ้ได้เลยสวยเลยสวยมากอีกนิดนึงพี่อีกนิดนึง
แล้วแม่งระเบิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย
ต้องปิดไหมเนี่ยต้องปิดไหมเนี่ย
ปิดแล้วปิดแล้วไง
ยัง
เอาปิดดิรอเหี้ยอะไรล่ะอ่ะหมูกรอบของเราก็ประมาณนี้นะครับนี่แต่ว่าเรายังไม่ได้นะเราต้องเอาไปแช่ช่องฟิตก่อนนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะอยากกินนะดิ
โอเค เฮีย
พิถีพิถันมากอ่ะ
ผมเพิ่งรู้ด้วยนะว่าเขาเอาไปช่อง
อยากกินนะน่ะ
น่ากินจัดไม่เดี๋ยวนะมันต้องวางตรงนี้ก่อนนะ
แช่ช่องฟิตนั่นน่ะ
ทำมือออก
เพิ่งรู้นะ
มาไม่ทำเหี้ยอะไรเลยมา
โอ้กลัวนะชอบความไม่กลัวนะ
ทำอะไรนี่ทำอะไรทำอะไรทำอะไรเนี่ย
กูจะเอาขึ้นมาไง
ทำเป็นแล้วป่ะ
ตัวสะบัดมาก่อนสะบัดมาก่อน
ดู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 มาดูมาดูดูใกล้ๆดูดูดู วับ
โอ้โห ได้หรือยังวะ
โอ้เอาโมเยล
ได้ไหมเนี่ย
เฮียแค่นี้ก็น่าแดกแล้วอะ
ทุกคนในอู
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
เอาดิ
เหนียวหนึบเลย
เออส่วนใหญ่เอาไปตากแดดให้มันแห้งเออเออใช่ใช่ใช่
เอาดีๆได้ไหม
ไม่รู้อะ
อันนั้นมันสำหรับคนทำขายหรือเปล่าอันนี้เราทำแบบว่ากินอยู่บ้านไง
โอเคนะครับคนดูตอนนี้เราก็เสร็จไปหนึ่งขั้นตอนแล้วนะเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นขั้นตอนในการ
มันไม่ต้องรอนานอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่ ถามก่อนกี่เปอร์เซ็นต์ละจาก 100% เนี่ยตั้งแต่เนี่ย
70 แล้ว70แล้ว
ไอ้30
อย่าเพิ่งนะ
มาดูนะ
เราจะเข้าอย่างนี้เลยไหม
ต้องอย่างนี้เลยครับ
หรือว่าเราจะซับน้ำมันหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องครับต้องเอาไปเลยต้องใส่เลย
โอเค
มันก็เปรี้ยวสิครับ ต้องยกไปครับใช่
โอเค แต่เรายังไม่ได้แค่นี้เราต้องไอ้นี่ด้วยฟีดได
พี่ได้คือนั่นไงครับอันนั้นคืออะไรครับ
ไหน แรปโอเคนะครับผมแรปเราเนี่ยมันพังนะครับมันน่าจะหมดอายุแหละผมก็เลยเลือกจะใช้ฟอยล์ไม่รู้ว่าจะใช้ได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราเอาอันเนี้ยเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ประมาณ10 นาทีนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเอามาทอดอีกรอบหนึ่งน่าจะกรอบเลยนี่คือเสร็จละมึงได้กินละโอเคประมาณนั้นคนดู
อืมทำไปก็เวฟไปไง เราอันนั้นมันสำหรับทำขายเว้ย
หมูกรอบของเราก็ทำการแช่ทั้งหมดประมาณ 15 นาทีนะครับมาดู
เขาไม่รีบแดกอ่ะเราทำอาจจะรีบแดกก็ได้ แต่แม่งยุ่งยากจริงๆเนาะไอ้เหี้ยการทำ
มันก็จะเป็นแบบนี้
หมูกรอบอ่ะซื้อแดกดีกว่า
ไม่ได้มีอะไรหรอกมันก็เย็นๆเล็กๆน้อยๆนะครับ
น่ากินน่ากิน
โอเคต่อไปเราจะใช้อันนี้ในการทอดนะครับทุกคน
โอ
เอาไง้เปิดไฟเปิดไฟ
ตอนเราลงอ่ะมันจะบึ้มบั้มซัมเบ้ บึ้มบั้ม
เปียก
กลัวบึ้มบั้มกลัว
เดี๋ยว
คีบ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 
บึ้มบั้มเนี่ย ยี่กลัวบึ้มบั้ม
เปียกไม่มึงถือลงมึงถือได้
กูรู้เลยกลัวบึ้มบั้มพี่กูรู้เลยอ่ะ
มึงเป็นเชฟไอ้เปียกไม่เคยเป็นเชฟเก่า
โอ้ยเอาแล้วกลัวยี่
ไหวไหวเชื่อกู
เฮ้ยจ๋า
ไหวเปียกไหวไหวไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
เปียกจับด้วยดิ
ไม่ไหวหรอกเนี่ย
ไหวเปียกไหว
ไม่ไหว
เปียกพี่ว่าไหว
ไม่ไหวหรอกเนี่ย
ค่อยๆเปียกค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ตบมันต้องมีปุ๊บสักปุ๊บอ่ะ
ไม่มีการันตีให้ ค่อยๆค่อยๆไป
อุ้ย เหี้ยไปแกล้งมัน
ค่อยๆเปียกค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอาขึ้นมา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 เอาขึ้นเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เหี้ยพี่แกล้งมันเลยเหี้ยไม่เทน้ำมันใส่ขาเราเลยเหี้ย
เบาเบาเบา ใจเย็นน้องใจเย็นไหวไหวพี่ว่าไหว ไหวไหวไหวน้องถือดีๆถือดีๆ เอาลงเลยเอาลงเลยเอาลงเลย ไหวยังไงก็ไหวน้อง เนี่ยไหวแล้วชิวๆแล้วเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
ชิวแล้วชิวก๊อตเลย
ได้เลย
ชิวๆแล้วชิวก๊อตเลยชิวก๊อตจัดเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งนะครับคนดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะพลิกนิดนึงใจเย็นนะเปียก ไหวนะไหวนะ
อุ้ยสีสวยอ่ะ
จับไว้จับไว้อย่างนี้จับไว้ เปียกจับไว้ โอ้โหบอกเลย
เดี๋ยวเค
ไม่กรอบไม่กรอบอ่ะ จับไว้สองอันนะอย่านี่นะ
เฮีย
เปียกกูร้อนนะ แต่กูไหวใช่ไหม
น่ากินว่ะ
ดู บ่งบอกถึงความกรอบเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณ2
เฮีย
นาทีนะครับเดี๋ยวเราเจอกันตอนกินเลยแล้วกันผมว่ายังไงก็กรอบนะครับคนดูโอเคเดี๋ยวไว้เจอกัน
A few moments later.
โอเคนะครับคนดูอันนี้ก็คือหมูกรอบของเรานะครับที่ใช้เวลาทำประมาณ2 ชั่วโมงจริงๆไม่ถึงหรอกประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับมาดู
วันครับ
มาดู
แม่งน่ากินจัดเลย
มึงว่ากรอบไหม
กรอบกี่เปอร์เซ็นต์นะถ้าเต็มร้อย
กรอบ
มันก็อาจจะการทำครั้งแรกของผมด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะหั่นให้ดูนะ ดู
เฮีย
เฮียดู
ถ้ามีควันด้วย
เหมือนเนื้อปลานิลเลยอ่ะ เหมือนพวกเนื้อปลานิลเนื้อปลาอะไรเลยอ่ะ
ร้อนจัดเลยเออ
ร้อนจัด อ่ะแต่ผมว่ามันก็ยังมีทั้งกรอบแล้วก็ทั้งเหนียวนะเพราะว่าเรามีเวลาทำน้อยนะครับคนดูอ่ะแต่ว่าวันนี้เราจะกินกับน้ำจิ้มอันนี้ก็คือซีอิ๊วหวานนะครับมานี่ซีอิ๊วหวานของเราใส่เข้าไปจริงๆหมูกรอบมันต้องกินกับซีอิ๊วหวานนี่แหละถูกแล้วล่ะนี่
ตะเกียบซีฟู้ดครับ
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มเลยเอางี้เดี๋ยวผมกินให้ดูก่อนแล้วกันคำแรกเดี๋ยวผมหั่นอีกอันนึงก่อนอันนี้แบบร้อนๆเลยนะควันขึ้นเลยนะ เปียกดู
แม่งชิ้นใหญ่มาก
เฮียเนื้ออย่างเยอะไอ้สัส
ASMR แบบคิกคักคิกคักอ่ะ
ดูเดี๋ยวผมกินให้ดูนี่ชิ้นแรก
กูจะกินชิ้นใหญ่เกิน
ชิ้นแรก
ดูควันดิดูควันดิ
ดูควันดูควัน
กินชิ้นใหญ่เกิน
ดูควัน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 ดูน้ำมันดิ
ดูควันดิ
ดู
ร้อนนะร้อนนะร้อนนะ
ลวกปากนะลวกปาก
ร้อนนะ
ลวกปากไหม เป็นไงครับพี่ชายฟันแตกไหม
มันก็ไม่แตกแต่มันก็ไม่ได้กรอบขนาดนั้นอ่ะ
มันก็ไม่แตกเลยดี
ดู กินหนึ่ง ดู ก็อร่อย
ไม่มุมผมก็
อร่อยจริงไหมเนี่ย
ขอลองชิมหนังกรอบๆหน่อย
กรอบนะ ก็โอเคกรอบโอเค
น้ำจิ้มนี้แล้วกันนี่น้ำจิ้มเลยวะ
ไม่แข็ง
ซอสพริก
มึงไงฟังเสียง
เมื่อกี้ใครได้กินไว้วะ
อืม
เสียงเด็กไม้
อืม โคตรกรอบเนี่ย ไงครับทุกคนอยากลองทำมาเลยฝีมือผม เนี่ยเขากรอบจริง
คืนนี้พวกมึงไปหาหมอฟันได้เลยนะไปตรวจเช็คสภาพฟันกรามหน่อย
นะพอ เมื่อกี้ผมที่ผมคายทิ้งก็ผมเมื่อยกรามแล้วมันกรอบจนแบบเมื่อยกรามอ่ะจริงๆมันแบบกรอบยิ่งกว่ากรอบอีกไอ้พวกที่หมูกรอบร้านข้าวร้านอะไรอ่ะอันนั้นไม่กรอบเท่านี้ อันนี้กรอบจริงทำเป็นครับผม
ดูฮะเสียง
ไง
คอคนหักเมื่อกี้
ของที่ทำมาให้กินมึงไม่อยากกินกัน อร่อยมากทุกคน โอเค ทุกคนน่าจะรู้นะ
<laughs>
ทุกคนน่าจะรู้นะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่ากรอบไม่กรอบผมจะชิมเนื้ออันถัดไปนะแต่กรอบจริงจิ้มกับน้ำจิ้มนี่ดีกว่าวะซอสมะเขือเทศน่ะกินอะไรกับอันไหนก็อร่อย อร่อยไหมเนี่ยกูเห็นเนี่ยเขากล้องนานแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะพี่
อืม
ลองชิมคำนี้ดูก่อนข้างบน
เดี๋ยวครับพี่รอประมาณวันหนึ่งพี่ขอร้องสิรอประมาณวันหนึ่ง
เออ ได้เราว่ากัน
โอเคครับพี่สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีน้อง
User disconnected from your channel.
เป็นหมูกรอบข้างล่างเป็นหนังอ่ะเลือกเลยน้ำจิ้มไหน
ร้อนร้อน
แม่งไอหลุยแม่งแตกต่างเลยนะไอ้เหี้ยอันนี้กี่ปีวันเนี้ย3 ปีที่แล้วไอ้สัตว์แม่งโตไวมากเลยนะ
ร้อน
อ่ะลองเอาเร็วๆดิคนเขาลองกินอยู่
เนาะ ไอ้เหี้ย โตอย่างไวอ่ะ
อ๋อน้ำจิ้มมะเขือเทศ
หืม
เป็นไงเยอะมา บอกคนดูดิเป็นไง
คุณนึกว่าจะเคี้ยวถ่าน
โอ้โห
ก็แข็ง
แต่กรอบใช่ไหม
กรอบ
อยู่เป็น บูมาอันนี้ผมจะให้น้องชายผมลองเดี๋ยวกูเอาน้องชายให้กูชิ้นนี้เลย
แตกต่างจัด
นี่ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยมาหาหนูเลยคะ
อ๋อช่วงนี้พี่แห้งครับโอ้พี่เจฟอันนี้น้องผมก็กินบึ้มบั้มซัม
หีบเก็บของไว้ก่อนดิ
แล้วมึงจะห่าวทำไมล่ะ
เอ้า
เป็น กูจะทำต่อมาจากนี้เลย
เอาดิ เจ๊อะไรพี่เน้นสร้างบ้านเลยเหรอ
เออ เฮ้ย
กูเองเงินก็ไม่มีอะไรไอ้เหี้ยตอนนี้ จนที่ไหน อ่ะกูขายต่ำด้วยไอ้สัตว์อยากใช้เอ็ม
ต่อเลยนะ กูรื้อเลยแหละกูรื้อมาจากตรงนี้เลยแหละ
ถ้าหีบพี่ไม่พอพี่ก็ไปทำเหมืองรอก่อนอะ
ไม่ไปขโมยบ้านคนอื่นมาดิ
อ่ะพี่จะไปทุบบ้านมันอะนะมาเอาหินอะนะ
เออ
ไอ้ข้างๆก็มีพี่ไม่ต้องไปทุบบ้านมันหรอกไปทุบหินข้างๆอะ
นี่ตรงไหน
ซ้ายมือเมื่อกี้มันดีเลยอะมันจะมีตรงนึงอะที่มันเป็นดินๆแล้วจะมีหินเนี่ย
ไม่ก็ไปถู กูจะสร้างรั้วก่อนตอนนี้กูจะสร้างรั้ว
ใช่ไงแต่หินพี่ไม่พอหรอกหินพี่น้อย
เดี๋ยวกูปิดตรงนี้ก่อนนะเฮีย จะสร้างรั้วว่ะคนดู กูจะรบกับผีตอนกลางคืนอะ เหมือนในหนังอะ
เอ้ย
กูลื้อเลยนะ
อะไร
ทำใหม่อย่างนี้ ผีแม่งก็สามารถเข้ามาได้อยู่แล้วเนาะ
เข้ามาได้ถ้ามันมืดอะมันจะเกิด
กูจะทำ
อยู่เนาะ
อยู่เนาะ ไม่กูจะรบกับมันกลางคืนด้วยส่วนหนึ่งอะ
ใช่กันพี่ไปคาดาบไหม
ราคาเอ็มแพงขึ้นเหรอ
เอ้ยดาบ
ผมขายเอ็มไปนะหมายถึงแบบว่าให้น้องๆไป
เหล็กดีว่ะ เอ้าแล้วพี่ไปทุบบ้านมันไหมเนี่ย
ตอนแรกเอ็มผมมีเยอะจัดเลย
อ่ะกูจะรื้อมันแคบมันแคบ
อ๋อ
กูจะทำสู้กับมันกลางคืนผีอ่ะ
ไป